สวัสดีครับผม สวัสดีวันที่ เก้า กันยายนกันด้วยครับ เพิ่งมีบีฟจากพี่คิวมาเมื่อเช้าเนาะว่ามีแก้ตรงไหนบ้างตรงไหนบ้าง เดี๋ยววันนี้ไปแก้งานเมื่อวานครับ แล้วก็ถ้าแก้งานเมื่อวานเสร็จไวก็อาจจะขึ้นงานใหม่เลยนะครับ ไม่ใช่เสร็จไวหรอก คือถ้าแก้งานเมื่อวานเสร็จก็ขึ้นงานใหม่เลยอืมไปเที่ยวงานกันครับ Let's go ก่อนอื่นเลยส่งไฟล์ให้พี่คิวก่อนเนาะ เปิดคอมส่งไฟล์ แล้วก็ไปนั่งกินคงกินข้าวอะไรก่อน แล้วก็ค่อยมาแก้งาน แล้วก็ลุยงานต่อครับ ส่งไฟล์พี่คิวเรียบร้อย กินข้าว
ที่ฉุนเฉียวไม่คิดหน้าคิดหลัง แต่กลับพูดจามีพิธีรีตองสุด
วันนี้เป็นผัดผักเหมือนเดิม เพิ่มเติมมีไข่ดาวด้วย <laughs> อันนี้แรง อันนี้แรง เพิ่งเข้ามาไม่นาน <laughs> เจอบอสแล้ว
คุณคิว พี่ไม้ห้ามอกหักนะวันเนี้ย
ไปแก้งานกัน เนื้อหาที่แก้มีตามนี้เลยครับผม Let's go ใส่ฟิล์มเล็กเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปแก้เนื้อหาต่อกัน โอเคครับ ความยาวคลิปตอนนี้เหลือ สองนาทียี่สิบสี่วิ เป็นที่เรียบร้อย ต่อไปไปแก้ sound text แล้วก็เพลงประกอบเนาะแก้ทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยครับ กำลัง Export ส่งให้พี่คิว โรคซึมเศร้าเบื้องต้น เมื่อกี้ส่งแก้แล้ว ไปงานต่อไปครับ อดีตที่ทำร้ายกับความจำ เอ่อ น้อยใจเพื่อนนี้เสร็จแล้ว แปลว่าเหลือหนึ่ง สอง สามงานของเดือนนี้ ไปจบงานนี้กัน challenge ใหม่ๆรายวัน ตอนนี้คัดชนอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ มันเป็นคลิปสั้นเนาะ แต่ว่าความยาวคลิปตอนนี้ สี่ นาที ต้องคัดให้ต่ำกว่า สอง นาที Let's go พักช่วงกิงไผ่ทองอะ <laughs> ใกล้เสร็จละตอนนี้วาง template เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวลุยต่อ กลับมาถึงห้องแล้วครับผม สรุปวันนี้นะ ก็กลับ เอ้ย กลับอะไร สรุปวันนี้นะ ก็ไปแก้งานเมื่อวานนะครับผม แล้วก็ขึ้นงานใหม่ได้ครึ่งหนึ่งเนาะ ก็คือวาง template อะไรเรียบร้อยแล้วแหละ เหลือใส่ซับใส่ sound text ใส่เพลงประกอบ บี จี เอ็ม เนาะ พรุ่งนี้ไปลุยต่อ ไปหาอะไรกินกันครับ มื้อเย็นวันนี้ครับ ของบิงเป็นหมี่ฮกเอี้ยน หมี่ฮกเอี้ยน ของเทนเทนเป็นซุกี้แห้งทะเล ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ ฝนตกหนักมาก